กศน.ตำบลก้านเหลือง ตั้งอยู่ที่บ้านก้านเหลืองหนองแวง หมู่ สิบสอง ตำบลก้านเหลือง อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น โดยได้รับงบประมาณจัดสรรจากส่วนกลางในการจัดสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ภายใต้การบริหารงานของนายชิษณุพงษ์ ชัยสิทธิ์เสนา ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอแวงน้อย กศน.ตำบลก้านเหลือง มีบุคลากรปฏิบัติงานจำนวน สี่ คน เป็นพนักงานราชการ สอง คน และครูศูนย์การเรียนชุมชน สอง คน ดังนี้ หนึ่ง นางสาวกัญญาภัค อังวะ หัวหน้ากศน.ตำบล สอง นายปุณณ์ นาอุดม ครูกศน.ตำบล สาม นางรัชดาวรรณ อามาตย์ ครูศูนย์การเรียนชุมชน และ สี่ นางสุรีพร นาอุดม ครูศูนย์การเรียนชุมชน การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในปีการศึกษาที่ หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลก้านเหลือง มีนักศึกษาลงทะเบียนเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบหก คน โดยแบ่งออกเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน สี่สิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน แปดสิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายภาคเรียนและรายสัปดาห์ จัดทำข้อมูลสารสนเทศผู้เรียนรายบุคคล และนำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนไปใช้ในการจัดทำแผนการเรียนรู้รายบุคคลตลอดหลักสูตร ออกแบบการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้สอดคล้องตามสภาพสังคม ธรรมชาติวิชาและผู้เรียน เช่น การเรียนผ่านสื่อระบบออนไลน์ Google Classroom Google Form ไลน์ Facebook คิว อาร์ Code YouTube เป็นต้น จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามกรอบที่สำนักงานกศน.กำหนด มีระบบช่วยเหลือผู้เรียนที่หลากหลาย มีการจัดกิจกรรมพัฒนาชีวิตผู้เรียนอย่างเป็นระบบ กศน.ตำบลก้านเหลือง มีการใช้สื่อการเรียนรู้ที่มีความหลากหลาย เหมาะสมกับเนื้อหา กิจกรรมมีความทันสมัย กระตุ้นความสนใจของผู้เรียน การวัดและประเมินผล ร้อยละของผู้เรียนที่เข้าสอบปลายภาคเรียน และการทดสอบทางการศึกษานอกระบบระดับชาติ หรือ เอ็น เน็ต ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด ครูจัดทำเอกสารและหลักฐานการศึกษาครบถ้วน ถูกต้องทุกภาคเรียน มีการสรุปผลการดำเนินงาน เมื่อสิ้นสุดภาคเรียน นำสรุปรายงานผลมาวิเคราะห์และกำหนดแนวทางการแก้ไข ปรับปรุงและพัฒนาในปีการศึกษาต่อไป ยกระดับประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของครู มีการอบรมดิจิทัลพื้นฐานให้ครู เช่น การใช้โปรแกรม Google Classroom Google Form เพื่อสร้างกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเอง ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice กศน.ตำบลก้านเหลือง ประชุมคณะกรรมการและบุคลากร ตกลงเลือก กศน.ตำบล เป็น Best Practice เนื่องด้วย หนึ่ง ด้านอาคารสถานที่ มีอาคารเป็นเอกเทศ มีที่ดินเป็นของ กศน.ตำบล สอง อยู่ใกล้แหล่งชุมชน ทำให้มีความสะดวกในการมาใช้บริการ สาม มีการให้บริการสัญญาณอินเทอร์เน็ตฟรี มีเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับสืบค้นข้อมูล มีสวนเศรษฐกิจพอเพียงให้ศึกษา และมีสื่อหนังสือหลากหลายชนิดให้บริการ สี่ มีภาคีเครือข่ายที่ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมต่างๆของ กศน.ตำบลก้านเหลือง กศน.ตำบลก้านเหลือง มุ่งพัฒนาให้คนในพื้นที่ได้รับการศึกษาตลอดชีวิต การใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการเรียนรู้ และการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน เพื่อให้เกิดสังคมฐานความรู้และการมีอาชีพอย่างยั่งยืน ขอบคุณค่ะ